สวัสดีครับ พบกับผมโอ๊ค เมืองยศไรเดอร์นะครับ วันนี้จะมารีวิวเวฟ ร้อยสิบ ไอ สีขาวนะครับ คันนี้ได้ภาษี หกสี่ รถจดปี ห้าแปด อ่า ชุดสีสวยๆนะครับ ไม่แตกแต่มีรอยตามการใช้งาน เครื่องเดิมไม่เคยแกะนะครับ เครื่องเดิมน็อตไม่ขยับนะครับ คันที่คันนี้ไม่แท้ไม่กอนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าสิบสาม กิโล อ่า เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ ระบบไฟไม่ติดครบนะครับ เครื่องไม่ควันไม่ดังไม่หอน ถ้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook โอ๊ค เมืองยศไรเดอร์นะครับ หรือโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง เจ็ด จบการรีวิว เวฟ ร้อยสิบ ไอ ปี ห้าแปด พรบภาษี หกสี่ ขอบคุณครับ